สำหรับชาว Apple Watch <laughs> นาฬิกาที่หลายคนใส่งานกันอยู่ เพื่อนๆที่เป็นคนตาบอดใช้งาน VoiceOver กับ Apple Watch นาฬิกาเรือนนี้ผมใช้หน้าปัดแบบ
สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที
โหโหหืมทำไมไม่หัวเราะอ่ะ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณเห็นแค่ hand เออ hand มือ แขนนี่มันอะไรนะ arm แขน อืม อ่ะ ก็ Apple Watch ตอนนี้ผมใส่อยู่ซีรีส์หกนะครับผม ซึ่งพอดีเมื่อเช้านี้ ขอเอ่ยถึงนะครับ มีพี่ชายคนหนึ่งของเรานะครับ พี่จรัญโทรมาบอกว่าเกิดเหตุนี้ก็คือ เอ่อ เหตุก็คือ คืออะไร คืออะไร ปึ๊บ
สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที
อ้าว
อัตราการเต้นของหัวใจเก้าสิบเก้า
อ้าว เอา อันนี้ อันนี้ปกติ อันนี้ปกติ ปึ๊บ ปึ๊บ
เสียงพูดปิด
อยู่ๆบน Apple Watch เครื่องของพี่จรัญมีเสียงนี้ขึ้นมา ผมก็ หืม คืออะไร อ่า ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายทำด้วยตนเอง มุมมองที่คุณเห็นอยู่เป็น Bird Eye View คือผมเอา เอ่อ iPhone ลอยอยู่ แล้วก็ส่องลงพื้นนะครับ สูงประมาณคืบหนึ่ง แล้วเห็นแขนของผม อาร์มของผมอยู่เนี่ย อืม ซึ่งใส่ Apple Watch Series หก ที่บอกไปแล้วนั้น เอ่อ แล้วพี่จรัญก็บอกว่าเกิดเหตุแบบเมื่อกี้ แล้วอยู่ๆแตะ iPhone ก็ เอ่อ ได้แต่เสียงแบบนี้ คุ้นไหมครับ เหมือนอะไรครับ เหมือนใน iPhone เลยครับ ที่เปิดใช้งาน VoiceOver ทำให้ผมเพิ่งรู้ว่า เออ หรือเขามีมาก่อนหน้านี้แล้ว ไม่รู้ ผมเพิ่งรู้ว่า Apple Watch ใช้ได้ สาม นิ้วแล้วครับผม เออ เพิ่งรู้ ใครรู้ก่อนแล้ว ข้ามบทเรียนนี้ไปได้เลยนะครับ หมอคอมเพิ่งรู้ และเพิ่งรู้จึงนำมาบอกกันครับ วิธีการใช้งานเหมือนกับบน iPhone เด๊ะๆเลยครับ วิธีการนะครับ อ่ะ เรียกปลุกขึ้นมา อ่า ปลุกขึ้นมาก็ปลุกตามปกติครับ แตะ Apple Watch หรือแค่คุณ อ่า หมุนหน้าปัด Apple Watch หมุนข้อมือขึ้นมาครับ Apple Watch ตื่นแล้วใช่ไหมครับ คุณก็ สาม นิ้วแตะ สอง ครั้ง ปึ๊บปึ๊บ
เสียงพูดเปิดอยู่
เนี่ยครับ ใช้ได้ละ
ออกซิเจนใน
สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
อ่า นี่ขนาดพักเที่ยงพักกลางวันก็ยังทำสื่อ เห็นหน้าจอครบไหม เห็นไม่ครบเขาขออภัยนะ เพราะว่านี่คือเป็นการ เอ่อ ทดลองการส่องแบบ Bird Eye View อย่างนี้ครั้งแรกนะครับ แล้วไม่มีใครช่วยดูให้ ถ่ายเอง ทำเอง อย่าดูเองเลยเนาะ เพื่อนๆช่วยกันดู ถ้าชอบช่วยแชร์ แต่ว่าไม่ได้มาเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่า อ่า สาม นิ้วบน Apple Watch เนี่ยมาเหมือน iPhone เลยครับ มาตั้งแต่ สาม นิ้ว หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง แต่ สาม นิ้ว หนึ่ง ครั้งบน iPhone ยังไม่ค่อยได้ใช้เลย ก็คือ อ่า แตะแล้วให้รู้ว่าตรงที่เราอยู่คืออะไรใช่ไหมครับผม อย่างเงี้ย
สิบสองนาฬิกา
อ่าปึ๊บ
นิ้วพับที่เมาส์หน้าที่สามจากสี่
ห้าสิบสี่นาที
อ่า เนี่ยครับ สาม นิ้วแตะหนึ่งครั้ง
นิ้วพับที่เมาส์หน้าที่สามจากสี่
ก็เป็นเหมือนคำอธิบายว่าตอนนี้เราอยู่การใช้หน้าปัด มิกกี้เมาส์ หน้าที่ สาม จาก สี่ อ่า สาม นิ้วแตะ สอง ครั้ง ปึ๊บปึ๊บ
เสียงพูดปิด
ก็จะใช้เปิดปิดเสียงพูดนะครับ หรือเสียง voice นั่นเอง อ่ะ ตอนนี้เสียงพูดปิดแล้วเรา หนึ่ง นิ้วปัดซ้าย หนึ่งนิ้วปัดขวาก็จะมีแต่เสียง Sound Effect ใครตั้งให้ไม่มีเสียง Sound Effect เออ ตั้งได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าตั้งไม่มีเสียง Sound Effect คราวนี้ก็จะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ถ้าอยากให้เสียงเปิดขึ้นมาก็ปลุก Apple Watch โดยการแตะหนึ่งครั้งให้หน้าจอ Apple Watch ตื่นขึ้นมาแล้ว สาม นิ้วแตะลงไป สอง ครั้ง ตึกตึก
เสียงพูดเปิดอยู่
เสียงพูดก็จะเปิดกลับคืนมาแบบนี้
ออกซิเจนในเลือด
แล้วตอนนี้บางคนบอกว่า เอ๊ะ ตั้งแต่ซีรีส์ห้ามามีฟีเจอร์ Always on Display ถึงแม้ว่าเราล็อกหน้าจอไป หน้าจอก็ยังเห็นนาฬิกาอยู่ เห็นหรือเปล่า ผมใช้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ
สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที
คนก็จะรู้ว่าเราใช้หน้าปัดอะไร มีอัตราการเต้นหัวใจ
อัตราการเต้นของหัวใจ เก้าสิบเก้า บีพีเอ็ม
โอ้โหเก้าสิบเก้าตื่นเต้นตื่นเต้น
สี่นาทีที่ผ่านมา
เพราะเพิ่งรู้ความสามารถใหม่ อ่ะ เถิบมาทางนี้นิดนึง อ่า เออ ไม่รู้ว่าตอนนี้เห็นครบไหม อีกฟีเจอร์ที่ สาม นิ้วทำได้คือ สาม นิ้วแตะ สาม ครั้ง
อัตราการเต้นของหัวใจเก้าสิบเก้า
ทำอะไร
ดี
เดี๋ยวลองไปเรียนรู้ด้วยกัน สาม นิ้วแตะ สาม ครั้ง ตึก ตึก ตึก
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่ครับ ผมเปิดม่านสีดำหรือเปล่า หืม หรือเปล่า หืม ก็คือตอนนี้ผมเล่นอะไรบน Apple Watch
สิบสองนาฬิกา
อัตราการเต้นของอัตราการเต้นของหัวใจ
ก็จะไม่มีใครเห็นแล้ว ถ้าอยากให้กลับมาหน้าจอสว่างเหมือนเดิม ก็ สาม นิ้ว ปลุกหน้าจอ Apple Watch ก่อน ปลุกก่อน
สิบสองนาฬิกา
เนี่ย
ออกซิเจนในเลือด
แล้ว สาม นิ้วแตะลงไป สาม ครั้ง ตึก ตึก ตึก
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่แสดงว่าหน้าจอสว่าง ถ้าม่านหน้าจอ
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
เปิดใช้อยู่แสดงว่าหน้าจอมืดสนิท ใช่ไหม เพื่อนๆที่มองเห็นใช่ไหม ใช่นะ อ่ะ แล้ว สาม นิ้วลงไปอีก สาม ครั้ง
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่คือหน้าจอกลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ และสุดท้ายครับ อย่างเช่นผมมาอยู่ที่
สิบสองนาฬิกา
อัตราการเต้นของหัวใจ เก้าสิบเก้า บี พี เอ็ม
อัตราการเต้นของหัวใจ
ห้านาทีที่ผ่านมา
เก้าสิบเก้า บี พี เอ็ม อย่าคัดลอกคำพูดสุดท้ายไปยังคลิปบอร์ด เพื่อส่งให้กับเพื่อนในแอป ไลน์ แอป Message นะครับ Messenger Messenger เนี่ย ก็ สาม นิ้วแตะไป สี่ ครั้ง ตึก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 โอ้เอาใหม่
สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
เอาใหม่ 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 ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ตื่นสิครับตื่น
อัตราการเต้นของหัวใจเก้าสิบเก้าบีพี
สามนิ้วแตะสี่ครั้งตึง
เอ็ม
ตึง ตึงตึง
สามนาที คัดลอก อัตราการเต้นของหัวใจ เก้าสิบเก้า บี พี เอ็ม สามนาทีที่ผ่านมาไปยังคลิปปกอรการันดอแล้ว
เนี่ยครับ ก็เหมือนบน iPhone เลยครับ มี สาม นิ้ว ห้า ครั้งไหม ตึก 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 โอ้โห
คัดลอก คัดลอก อัตราการเต้นของหัวใจ
เขาคัดลอกรัวเลยเพื่อนๆครับ สาม นิ้วเมื่อกี้แตะไป สี่ ครั้งหรือ ห้า ครั้งไม่รู้ ก็จะกลายเป็น คือมีตั้งแต่ สาม นิ้ว หนึ่ง ครั้งถึง สาม นิ้ว สี่ ครั้ง หรือใครมีมากกว่านี้บอกผมด้วย เพราะว่าผมก็ลองไปเรื่อย โอเคครับ แล้ว เอ บางคนบอกว่าการเลื่อนบน Apple Watch เนี่ย สอง นิ้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดู อันนี้ผม
สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
สองนิ้วไปทางซ้าย อ่า สองนิ้วมาทางขวาอ่า
อองโกกราฟโนเบราหน้าที่
เนี่ยอันนี้
สองจากสี่ สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
อ่าเนี่ยครับ เวลาที่เราจะเลื่อนใช้ สอง นิ้วนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลง แต่บน Apple บน iPhone เรา สาม นิ้ว เดี๋ยวผมลองเป็น เป็น สาม นิ้วดูบ้าง สาม นิ้วไปทางขวาปุ๊บ
มิคาที่เมาส์หน้าที่สามจากสี่
เอ้า ก็ได้นี่นะ
สิบสองนาฬิกาเมริเดียนหน้าที่หนึ่งจากสี่
เอ้าก็ได้ด้วย
บี เค เค สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
อ้าวแต่บางทีก็อ้าวได้ได้ได้
สิบสองนาฬิกาอินโฟกราฟโมดูล สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีมิคาที่เมาส์หน้าที่สาม
อ่า อ่า คือ สาม นิ้วตอนเนี้ยก็มาใช้ได้เหรอ เออ หรือว่ามันจริงๆมันจับผมแค่ สอง นิ้ว อันนี้ผมไม่ยืนยันนะ แต่ผมลองก็ลองทำดู อย่างเช่นผมอยากเข้าศูนย์ควบคุม ผมก็ สอง นิ้วรูดขึ้น อ่ะ เข้าไหม
สิบสองนาฬิกา
ปึ๊บ
ศูนย์ควบคุมหน้าที่สองจากสาม
นี่เข้าแล้ว อ่า โฮมออกมากด Digital Crown ปึ๊บ สองนิ้วรูดลง
สิบสองนาฬิกา
ศูนย์การแจ้งเตือน
ก็เข้าศูนย์การแจ้งเตือน
ครับสำเนียงฟรีสองดอกจันลงมา
เอ๊ะผม
สิบสองนาฬิกา
ทางนี้
ผมกด Digital Crown ออกมาอีก คราวนี้ผมลองใช้ สาม นิ้วรูดขึ้น
ศูนย์ควบคุม iPhone เชื่อมต่ออยู่รูปภาพ
อ้าว ก็ได้เหรอ สามนิ้วรูดลง
สิบสองนาฬิกา
ศูนย์การแจ้งเตือนครับสำเนียงฟรีสองดอกจัน
อ่า อ้าว โอเคครับ ตกลงก็คือ สาม นิ้ว มาใช้บน Apple Watch ได้แล้ว แต่ว่าของผมเนี่ยเป็นแบบ อ่า ของผู้ชายเนาะ อ่า หน้าปัดมันก็ใหญ่หน่อย แต่ผมอยากรู้ว่าถ้าหน้าปัดเล็กๆ มันจะใช้ สาม นิ้วลำบากไหมอะ เพราะว่าหน้าปัดมันเล็กมากเลย ผมขออภัยนะ ผมกะไม่ถูกเลยเพื่อนๆว่าหน้าปัด Apple Watch มันตรงไหมเนี่ย เพราะว่า สาม นิ้วเนี่ยลงไปบนหน้าจอเนี่ยก็แทบจะเต็มแล้วนะ ผมว่า สี่ นิ้วไม่ไหวเนี่ย สี่ นิ้วลงบนหน้าจอ Apple Watch ไม่ได้ สาม นิ้วถ้าจะวางให้สบายก็วางเฉียงๆลงไปแบบเนี้ย อ่า เนี่ยครับ ปึ๊บปึ๊บ
สิบสองนาฬิกาห้า
เสียงพูดปิด
เสียงเสียงพูดปิด
สิบเก้า
อ่า เนี่ย พอเสียงพูดปิดปุ๊บคราวเนี้ย เสียงของ เสียงของ Mickey Mouse ยังหายเลยอ่ะเพื่อนๆ ต้องสามนิ้วแตะอีกสองครั้ง
เสียงพูดเปิดอยู่
อ่า นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่มาพบกันนะครับ ผมใช้ตอนนี้ WatchOS น่าจะเป็น แปดจุดหก นะครับ อ่า อ่า ระบบปฏิบัติการ WatchOS บน Apple Watch นะครับ ตั้งแต่ซีรีส์สามมาตอนนี้ ซีรีส์สาม ซีรีส์สี่ ซีรีส์ห้า ซีรีส์หก ซีรีส์เจ็ด Apple Watch เอส อี ก็ได้อัปเดตเป็น WatchOS แปดจุดหก ก็ลองนำไปใช้งานกันดูว่าคุณใช้ได้ถึง สาม นิ้วเหมือนกับของผมไหม ซีรีส์หก ทำได้ ซีรีส์เจ็ด ก็ต้องทำได้นะ ยังไม่ได้ลองซีรีส์สามนะครับ ว่าได้ไหมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกกับความรู้ที่น่าสนใจกันครับ สวัสดีครับผม